ไปทั้งหมด 230,000 เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อะไรจะรู้ว่าแบบ
ค่ะจ่ายไปทั้งสิ้นนะคะ 24,800 บาทนะคะในการนี้เป็นค่าหนังสืออยู่ที่ 230,000 กว่านะคะแล้วก็เป็นค่าป้ายที่สำหรับเป็นวอลเปเปอร์พวกต่างๆนี้ 11,000 ค่ะแล้วก็มีค่าที่ท่านนายกออกต่างหากไปอีกนะคะรวมเป็น 204,800 บาทนะคะปัจจุบันในเล่มนี้นะคะ มีเงินเหลืออยู่ ที่ค่าบริหารนะคะอยู่ที่
น้องแพรวแจงไปเลยให้รายละเอียดไปเลยอะไรพวกนี้แจงรายละเอียดไปแล้วจะได้รู้
งั้นขอแจ้งรายละเอียดให้ทุกสมาชิกทุกท่านทราบอีกครั้งนะคะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะในวันนั้นนะคะมีค่าโต๊ะจีนทั้งหมด20โต๊ะนะคะโต๊ะละ 4,500 แล้วก็รวมเป็น 9,000 บาทมีอยู่ นะคะรวมที่เก็บได้ในคืนนั้นนะคะ 85,000 บาทนะคะค่าโต๊ะที่ขายงานนะคะแล้วก็มีการจ่ายนะคะค่าเครื่องดื่มน้ำแข็งตลอดการใช้งานไปที่ 4,200 ค่ะมีค่าการแสดงของครูอุตสา 5,000 บาทค่ะมีค่าช่อดอกไม้และค่า ดอกไม้ติดหน้าอกนะคะ 5,350 ค่ะมีค่าถ่ายรูปนะคะจาก Go Color Lab นะคะ 6,850 บาทค่ะค่าสถานที่จัดงานของมหาลัยราชภัฏนะคะที่ชั้น 5 นะคะ
อ๋อปริ้นไปแล้วงวดที่แล้วปริ้นรายละเอียดให้หมดไปแล้ว
23,600 บาทค่ะ มี
ไม่
ประชุม
ค่าทำความ
เคยปริ้น
ครั้ง
สะอาด
มาแล้วเมื่อเดือนเคยปริ้นมาแล้วตั้งแต่เดือน
ที่แล้วค่ะ มีแล้วค่ะปริ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
มีค่าทำความสะอาดสถานที่ 6,000 บาทนะคะแล้วก็มีค่าตกแต่งเวทีนะคะโดยให้ท่านอาจารย์ที่ดูแลนะคะ 10,000 บาทค่ะมีค่าเด็กเสิร์ฟ 4,300 ค่าเครื่องเสียง 5,000 บาทนะคะค่าวิดิทัศน์และค่าไอเดีย 3 ชุดนะคะ 9,000 บาทค่ะ แล้วก็มีค่าสติกเกอร์ติดไข่ไก่120 บาทนะคะค่าเทียนค่ะค่าเทียนทั้งหมด15ชุดนะคะชุดละ130 บาทเป็นเงิน 1,950 ณ วันนั้นรวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น 166,370 บาทค่ะปัจจุบันนี้ยอดในบัญชีนี้เหลือสุทธิอยู่ที่ 38,400 บาทนะคะในวันนี้เลยค่ะณวันที่ 26 ค่ะ เหลือเท่านี้นะคะแล้วก็อีกบัญชีหนึ่งจะแจ้งนะคะเรายังเหลือเงินอยู่ในบัญชี
แพรวไออันเนี้ยมันคือค่าโต๊ะ พี่ขอแจงน้องแพรวไม่เข้าใจ อันนี้ขอแจงใหม่นะคะ คือที่กี้ที่น้องแพรวแจงไปก็จะเป็นคือบัญชีเดียว แต่มันจะมีหนังสือกับค่าโต๊ะรวมกันอยู่ในเล่มเดียวกัน ทุกท่านเข้าใจใช่ไหมคะที่เราตอนที่คุณชาลีเข้าใจไหมคะ เพราะว่าตอนที่ วันนั้นที่ขอเปิดบัญชี เพราะว่าเราเพื่อความสะดวกในการเบิกเงินทั้ง3ท่านนะคะที่ตรงนี้แล้วก็จะได้แยกแยะให้ถูกว่าอันนี้บัญชีบริหารเราก็จะไม่ไปแตะเพราะว่าบัญชีบริหารเนี่ยถ้าเราไปแตะปุ๊บมันจะเข้าเข้าออกออกมันก็จะยุ่งยากแล้วก็บัญชีกิจกรรม บัญชีกิจกรรมเราก็ไม่ไปแตะของเขาแล้วก็คือจะอันนี้บัญชีนี้บัญชีเดียวเลยที่จะทำกิจกรรมหรือว่าจะเบิกจะถอนอะไรก็จะใช้บัญชีนี้ตลอดเพราะว่ามันหนึ่งคือเป็นเบิกถอนเวลาจะไปเบิกไปถอนทุกครั้งจะเบิกกัน2ใน 3นะคะไม่ตัวดิฉันก็น้องแพรวคุณท่านชาลีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นดิฉันกับท่านกับเหรัญญิกซะมากกว่านะคะเพราะว่าท่านจะติดภารกิจซะมากกว่าเนาะค่ะแล้วก็ ส่วนแต่ทุกครั้งที่ไปเบิกจะถ่ายรูปแล้วก็จะให้น้องแพรวก็จะเป็นคนถ่ายรูปแล้วก็จะแจ้งทุกครั้งว่ามีค่าอะไรบ้างรายละเอียดแต่ละครั้งเราจะจดเราจะเขียนแล้วก็จะแจ้งหมดทุกครั้งเลยนะคะอาจจะลงในไลน์บ้างบางครั้งบางท่านเห็นในไลน์บางทีก็เกรงใจเหมือนกันว่าเอ๊ะอะไรรายละเอียดมาอีกแล้ว ค่ะแต่ก็จะพยายามแจ้งให้เพราะว่าคืออยากจะให้ทุกท่านรู้ว่าในการแต่ละครั้งที่เราจะจ่ายหรือจะทำอะไรทุกบาททุกสตางค์ของท่านเราต้องการให้มันโปร่งใส ทุกครั้งทุกอย่างแม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็จะต้องทำให้ดีที่สุดให้ถูกต้องที่สุดอะค่ะ ค่ะ แล้วก็บัญชีที่แจงบอกว่าสองบัญชีหมายถึงว่าบัญชีอันนี้คือยอดที่ค่าหนังสือ กับค่าโต๊ะรวมกันน้องแพรก็นะ
ใช่ค่ะ
ค่าโต๊ะนี่คือเหลือยอด
เป็นวันสถาปนา
เหลือยอดที่ใช้จ่ายแล้วนะคะเหลือยอด 38,400 คือยอดนี้ที่เหลือ
คือ ค่าโต๊ะนี่คือหมายถึงค่าลงทะเบียนของสมาชิกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะพี่อันนี้ค่าโต๊ะหมายถึงค่าลงทะเบียนสมาชิกก็คือค่าลงทะเบียนสมาชิกแต่ค่าโต๊ะก็คือค่าโต๊ะที่สโมสรอื่นมาเอาอะไรเอกสาร
นั่นเลยค่ะในแถวโอเค
จะมีเอกสารแจกไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือสโมสรอื่นมาคือเขามาลงทะเบียนร่วมงานเราเนี่ยคือค่าโต๊ะ
ใช่ค่าโต๊ะใช่ค่าโต๊ะที่ก็คือทุกที่ทุกท่านมา
ควรจะเขียนว่าค่าลงทะเบียนของสโมสรอื่นถ้าเป็นค่าสมาชิกก็เขียนว่าค่าสมาชิก คือค่าโต๊ะเนี่ยมันแจงไม่รู้ว่าอะไรค่าโต๊ะคือค่าลงทะเบียนของสมาชิกและ สมาชิกต่างสโมสร ต้องเขียนอย่างนี้
ค่ะท่านก็คือแพลวจะใช้วิธีจำว่าวันจัดงานสถาปนาณปัจจุบันค่าใช้จ่ายต่างๆในบัญชีนี้นะคะคือ
ค่ะ
7750512780เนี่ยตอนนี้เหลือเงินอยู่ที่ 38,400 บาท ส่วนในบัญชีของบริหารนะคะเป็นบัญชีค่าสมาชิกปัจจุบันนี้นะคะเหลือเงินอยู่ 168,333 บาทค่ะ หมายเลขบัญชีนะคะที่มีเงินก้อนนี้อยู่คือ 775051689 1 ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะเพิ่งไป up book มาค่ะ นะคะก็แจ้งสมาชิกว่าตอนนี้เงินทั้งสิ้นเหลืออยู่ที่ 200,000 เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแพรจะแจ้ง 206,733 ค่ะสองบัญชีรวมกันนะคะ
ไม่ใช่ อันนี้คือรวมสุทธิของ168น้องแพรว
เนี่ยค่ะ
น้องแพรว เข้าใจ
ไม่ก็คือ
อันนี้ก็คือ ในเล่มนี้มันมีสองอย่างรวมกันเข้าใจไหม
ค่ะ
คือหมายถึงค่าโต๊ะ ค่าโต๊ะก็คือค่าสมาชิกอะที่มากันในร่วมงานในแต่ละที่มาร่วมงานในวันที่20
แต่วันนั้นที่เอาบัญชีไปอ่ะมันมีเงินอยู่140,000กว่าแล้วใส่ไปอีก 25,000
140,000กว่า แสนใช่ 140,000
ใส่ไป 25,000เท่ากับ168,033เนี่ยแหละค่ะถูกแล้ว
ที่น้องแพรวไอ้จดล่าสุดอะนะ
ใช่แล้วแพรถามท่านนายกว่าแล้วอีกเล่มนึงเหลือเท่าไหร่ท่านบอกว่าเหลืออยู่38,000
อันล่าสุดตอนนั้น ไม่ 38,000ก็คือรวมจากของ
400
ก็อย่างนี้ขอแบบว่า
น้องแพรวไม่เข้าใจว่ะ
ไปทำมาใหม่แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวแจ้งเดือนต่อ
ไม่ต้องพี่ขอแจ้งเลยขอแจ้งเลย
เพราะวันเมื่อสักครู่นี่หนู
ไป
ขอแจ้งเลยไม่เอาพี่ไม่
ถามนายกแล้ว เพราะว่าวันนั้นหนูเอาเงินไปใส่อีกอะค่ะ
เออ
แจ้งไม่แจ้งขอเคลียร์
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆแล้วปีนี้สโมสรของเราเนี่ยนะ ก็ไม่ได้ขาดเรื่องเงินที่เราส่งสากล เราอะเก็บค่าสมาชิกได้ทุกท่าน เห็นแล้วก็ขาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าการบริหารดี อ่ากว่าทุกปีเพราะว่า
ท่านพอดีอย่างนี้ค่ะต้องแจ้งสมาชิกนิดนึงท่านนายกท่านเป็นคนทำงานเป๊ะมากเลยนะคะตัวเลขของท่านชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ต้องแจ้งค่ะปัจจุบันนี้นะคะจะบอกว่าแพรวอ่ะสมาชิกปัจจุบันเนี้ย70ท่านนะคะเราเก็บค่าสมาชิกตอนนี้เหลือ24ท่านที่ยังไม่ได้จ่ายเรานะคะ
เห็นในนั้น
แล้วก็ค่าอาหารเหลืออีก 47ท่านที่ยังไม่ได้จ่ายเราเหมือนกันค่ะค่าอาหารคนละ
มี 72 นี่ไม่ใช่ 70
2,000 บาทนะคะ
71นะคะ
ท่านใดยังไม่จ่ายก็เชิญได้นะคะทยอยจ่ายตามอัธยาศัยนะคะตามกำลังนะคะ
72 นี่
ค่อยๆจ่ายก็คือช่วยท่านนายกให้พ้นไปถึงเดือนกรกฎาคมคือจะหมดพ้นวาระนี้ค่ะคือปี 2567 นี้นะคะจะถึงเดือนกรกฎาคมค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้จะมีค่าอาหารที่เราจะจ่ายทุกครั้งที่เราทานประมาณไม่เกิน 9,000 บาท 8,000 กว่าบาททุกครั้งนะคะก็ที่เนี่ยค่ะอุดหนุนท่าน ไลออนเฉลิมนะคะซึ่งท่านก็ไม่ได้คิดค่าห้องค่าสถานที่
เห็นไหมน้องแพรว่าไม่ได้จดไงอันนี้ 25,000เห็นไหมเข้าแล้ว25,000ก็เป็น186เห็นไหม
เนี่ย นี่168,333ถูกแล้วค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ถูกแล้วค่ะ168333
เอาไม้เอาไม้ไปเร็วหนูมา
ถูกแล้วแล้วน้องแพรเอามาจากไหนอ่ะฝากมาจากไหนอ่ะ
ก็บวกด้วยเงิน38,000ก็แพรวถามว่าเงินกิจกรรมท่านบอกมีอีกเล่มนึงอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือ แสดงว่าน้องแพรไม่เข้าใจ
แล้วเงินอีกเล่มอยู่ไหน
ขออนุญาตท่านนายกและท่านสมาชิกทุกท่านครับ
ก็นี่ไงคือค่าหนังสือ
ก็คือ ถ้าพูดจริงๆอ่ะ พวกผมอ่ะ ความจำสั้นนะครับ เลยไม่ค่อยรู้ว่าจ่ายหรือยังไม่ใส่ แต่เมื่อแต่ก่อนของสโมสรไลออนฉะเชิงเทราเคยมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง แล้วมีสมาชิกทั้งหมดกี่ท่านผมไม่รู้หรอกครับ แล้วพอมีชื่อที่ตายตัวเลยอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับ เรียงลงมาเลย เราทำเอาไว้แล้วเดือนมกราจะมีช่องให้เราเซ็น ใครไม่มาก็ขีด
ค่ะ
แล้วเราก็เก็บตังค์
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่มา
ค่ะ
แล้วก็จะมีช่องหนึ่งก็คือแบบว่าถ้าเดือนนั้นปุ๊บจ่ายค่า สมาชิกเราก็จะเขียนมาเลยว่าเขาจ่ายค่าสมาชิกของเดือนนั้นหรือจ่ายค่าอาหารของเดือนนั้น
น้องแพรว
แล้วพอเวลาเราเปิดเซ็นของทุกเดือนอ่ะเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อเฮ้ยฉันยังไม่ได้จ่ายค่าสมาชิก
เออใช่
ฉันยังไม่ได้จ่ายค่าอาหาร
ใช่
ถ้าทำแบบนั้นนะพวกผมจะเป็นเตือนตัวเองด้วยครับ
สองอันมันรวมกัน
อันนี้แค่เสนอนี้นะครับ
บัญชีบริหารก็คือบัญชีบริหารก็พี่ปีบอกว่ามัน
ความจำเริ่มสั้นครับ
ก็ดีดีค่ะที่นั่น
อยู่ที่ไอ้นี่
เลยไม่ค่อยรู้ว่าตัวเอง
นำเสนอ
มันคนละที่กัน
ได้จ่ายหรือยังไม่ได้จ่าย ครับผมขอบคุณครับ
เหมือนพี่เหมือนกันพี่จ่ายไปสองครั้ง เพราะว่าพี่